สวัสดีครับ รายงานจาก ธัญญะคลอง8นะครับธัญบุรีคลอง8ที่ดิน3แปลง4แปลงสุดท้ายนะครับ หลังตลาดนัดคลอง8ใกล้สหการประมูลนะครับ ที่ดินธัญญะหายากนะครับ แปลงนี้ก็แปลงที่7ครับ ขนาด400 ตารางวาครับ หน้ากว้างประมาณ34 เมตรกว่า ลึกก็50 กว่าเมตรนะครับ นี่บรรยากาศตอนนี้เราเคลียร์ลิ่งครับ แปลงที่5ที่6ที่7นะครับโฉนดทุกอย่างพร้อมโอนนะครับ ผังสีม่วงอีกไร่ครึ่งขอเวลาให้ลูกค้าตัดสินใจนิดนึงนะครับกำลังดูข้อจำกัดอื่นๆ ในกรณีจะทำเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ5 6 7ครับตอนนี้ นะครับ แปลงที่4 200 ตารางวา แปลง5แปลง6แปลง7ก็แปลงละ400 ตารางวานนครับรังสิตการ์เด้นขณะนี้ใช้ทางเข้ารังสิตการ์เด้นได้ หรือจะใช้ถนนดินที่เข้ามาจาก ข้าง หลังตลาดคลอง8ได้เลยนะครับ นนรถก็วิ่งกันฝักใฝ่ด้านโน้นครับด้านโน้นครับ นี่ครับแปลงที่6เมื่อกี้7นะครับ นี่แปลงที่6ครับ แปลงที่6ครับ ขอบบ้านนี้เลยแมคโครกำลังเคลียร์แปลงที่5ต่อแปลงที่4อยู่นะครับ ก็ติดต่อผ่านทีมงาน88นะครับ ที่ดินธัญบุรีนี่ถือว่าหายากมากครับรถไฟฟ้าก็มาถึงคลอง7ไปแล้ว นี่อยู่หลังตลาดเลยครับ เบื้องต้นถ้ารีบใช้อะไรก็รีบใช้ทางเข้ารังสิตการ์เด้นก่อนได้เลยเป็นถนนคอนกรีตมีไฟฟ้ามีประปาเข้ามาในทางเส้นรังสิตการ์เด้นแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการด่วนก็มาขอไฟชั่วคราวผ่านเส้น รังสิตการ์เด้นทางได้เลย นี่ครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ทุกเงื่อนไขจบผ่อนสบายๆครับ นี่ครับ ที่ดินธัญบุรีอนาคตหาไม่ได้อีกแล้วครับ ข้างเคียงตรงนี้ขายไร่6 ล้านกว่าแล้ว นะครับ6 ไร่ครับ30 กว่าล้านครับ ชนกับของเราเลยครับชนแปลง1แปลง2แปลง3ของเรา นะครับ นี่บรรยากาศกำลังเช็ดถนนหน้าแปลงก็กว้างนะครับ ถนนหน้าแปลงก็กว้างอยู่ นี่ครับตรงนู้นก็เริ่มมีหอพักมีโรงแรมมีรีสอร์ทมานะครับเนี่ยเลียบคลอง8ก็ถนนด้านนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นที่นาอยู่นะครับ นี่บรรยากาศ นะครับ ที่ดินหลังตลาดคลอง8ใกล้สหการประมูลนะครับ ติดกับรังสิตการ์เด้นนะครับด่วนเลยนะครับ ช้าอดหมดจริงๆครับทำเลอย่างนี้หายากมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ